สิบปีละผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเปิ่นพอตายละเพิ่นละ เนาะก็เปิ่นโลกตายตายจากไปละเดี๋ยวนี้เอามาฮึดขึ้นใหม่ แต่ซอยหนึ่งถึงหมู่เก้าหมู่ห้านี่อยู่มาได้เลย ได้รับผลกระทบหมู่แปดหมู่สิบเอ็ด ได้รับผลกระทบหมดนะครับ
น้ำที่มันค้างอยู่ในตามลำเหมืองอะ
เขาจะล้างออกให้เราซึ่งเราเดือดร้อนนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ย น้ำที่มันขังมันจะมีลูกน้ำยุงลายอ่ะ แล้วคุณคิดดูแล้วลูกเล็กเด็กแดงมาเรามันเยอะนะ เออ แล้วนี่มันก็เหม็นเน่าน้องเขาที่เพิ่งเพิ่งอยู่เดือนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่ลูกเขาเพิ่งออกอ่ะ เออเขาก็เหม็น
ท่อก่อนนะคะ แล้วก็จะหารถสูบส้วมมาค่ะ ส่วนระยะยาวนี่ขอไปหลังเทศกาลนะคะ จะเอาระบบบำบัดเอาระบบบำบัดมาวางมาวางระบบใหม่อะค่ะ
ทางปั๊มเนี่ยก็จะหยุดตอนช่วงนี้ให้ปิดน้ำที่จะเป็นสิ่งปฏิกูลออกไปก่อน
หลายเลย
แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของปั๊มจะปรับหาวิธีการแก้ไขว่า คือปัญหาที่นี่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนช่วงเทศกาล